ก่อนการรับชมเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมขอเล่าย้อนกลับไปในเรื่องของพระชัย ตอนที่หนึ่งก่อน เรื่องราวของพระชัยก็ได้บทสรุปว่าสิ่งที่พระชัยคิดว่า เป็นที่นั่งทำสมาธิแท้จริงแล้วนั่นคือ แท่งปูนที่ภายในแท่งปูนนั้นบรรจุศพของพระ รูปหนึ่ง มีคำถามมากมายเกิดขึ้นในเรื่องราวของพระชัย หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสที่พูดว่า มันคือกรรมผูกพันเรื่องนั้นคืออะไร และทำไมพระชัยถึงต้องเจอกับพระรูปนี้ ทำไมพระรูปนี้ต้องตามหลอกหลอนพระชัย นี่คือต้นเรื่องและนี่คือเรื่องราวที่ต่อจากครั้งก่อน ขอขมากรรม ตอนที่สองในเรื่องของพระเจอผี ข้าพเจ้าขอขมากรรม
กูไม่เอา
เรื่องเล่าต่อของพระชัย ชัยเล่าว่าเรื่องนี้เป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้เขาต้องบวชต่อและเป็นสาเหตุที่ให้เขาได้ร่วมธุดงค์ไปกับพระอาจารย์ของเขา หลังจากที่ทนมา10 กว่าคืน วันนี้พระชัยพร้อมที่จะเข้ารับการลาสิกขาบท สิกขังปัจจขามิ คิหิติ มัง เพลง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  เสียงถาดภายในศาลาดังลั่นไม่ยอมหยุด จนเจ้าอาวาสพูดกับพระชัยว่า
พระ ถ้าเขาจะไม่ยอมนะ พระอยู่ต่อดูท่าทีก่อนเถอะ ไว้ดูฤกษ์ให้ดีแล้วค่อยสึกก็ได้ สึกไปตอนนี้พระมีอะไรทำหรือยัง ถ้ายังไม่มีก็ครองจีวรต่อเถอะ อีกสักหน่อยปะไร
พูดจบท่านเจ้าวาดก็ยิ้มอ่อนๆตามนิสัยของท่าน ชัยเล่าต่อว่าตอนนั้นนะใจกูไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย อยากจะออกไปจากตรงนั้นใจจะขาดอยากจะถอดจีวรออกจากตัวแล้ววิ่งออกจากวัดไปเลยแต่ก็ทำไม่ได้ ชัยเล่าต่อว่า ตอนนั้นเขากั้นใจท่องต่อ ทาเร เพลง เสียงของถาดที่วางอยู่บนชั้นไม้ผุผุหล่น ดังไปทั้งศาลาถึงตรงนี้ อย่าว่าแต่จะท่องต่อไปเลย จะให้สวดบทไหนอะไรต่อก็จำไม่ได้แล้ว พระชัยกระโจนเข้าไปอยู่ข้างเจ้าอาวาสตอนไหนก็ไม่รู้หันหน้าไปทางต้นเสียงมือจับที่แขนของเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสก็พูดต่อ
พระเห็นหรือยัง อย่าสึกเลยวันนี้
พระชัยเกาะแขนแน่นพลางตะโกนครับหลวงพ่อครับหลวงพ่อ ตะโกนไปมือก็เขย่าแขนเจ้าอาวาสไป หน้าก็ก้มมองแต่พื้นหลับตาปี ชัยเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เห็นมันยิ่งกว่าในหนังสยองขวัญ ตรงถาดที่หล่นอยู่นั้น พระรูปนั้นยืนหน้าเขียวค้ำจนม่วง ปูดบวม ตาแทบจะถลนออกจากเบ้าทำปากจู และมีลิ้นจุกอยู่ตรงปาก ยืนชี้หน้าพระชัยอยู่ ภาพมันไม่ได้เห็นแวบเดียวแล้วหายไป แต่มันนานเหมือนว่า พระรูปนั้นตัวเป็นๆมายืนอยู่ตรงหน้านั้นเลย ตอนนี้พระชัยก็กลายเป็นพระในวัดที่ไม่มีกุฏิจำวัด แล้วอาศัยศาลาเป็นที่จำวัดอย่างถาวร ชัยเล่าต่อไปว่า หลังเหตุการณ์นี้อยู่หลายวัน เขาถามกับเจ้าอาวาสแทบจะทุกวัน คำตอบที่ได้รับก็คือ ไม่มีฤกษ์สึก และทุกๆคืน เขาจะต้องผจญกับเสียงคนเดินลากเท้า พร้อมกับบ่นพึมพำ
กูไม่สึก กูไม่สึก
ซึ่งตอนนี้พระชัยก็ทำเป็นไม่ได้สนใจ อย่าถามว่ากลัวไหมมันกลัวยิ่งกว่าอะไรในชีวิต แต่พอรู้ว่าต้นเสียงนั้นเป็นใครจึงทำให้รู้สึกว่าก็ดีกว่าเสียงที่ไม่มีที่มา ต้องมานั่งลุ้นว่า คืออะไรอย่างตอนแรก วันหนึ่งหลังทำวัดเย็น นี่มันก็ผ่านมาจะร่วมเดือนแล้วนะครับพระอาจารย์ พระชัยยังถูกหลอกไม่เลิกเสียที พระพี่เลี้ยงที่กำลังสนทนากับเจ้าอาวาส
กรรมผูกพัน
เจ้าอาวาสตอบแล้วก็ยิ้มอ่อนๆเหมือนเคย พระชัยที่บังเอิญก็นั่งอยู่ตรงนั้นได้ยินก็เลยถามว่า ปกติแล้วมันกี่วันครับหลวงพี่ หลวงพี่ที่ยืนใกล้ๆอีกรูปก็แทรกว่า ปกติมันก็วันสองวันเท่านั้นแหละหรือกับพระที่ทำผิดข้อวัดก็จะหนักหน่อยเอาแบบอยู่ไม่ได้เลยเชียว เจ้าอาวาสหันมายิ้มแล้วสั่งแยกย้ายกันไป พระชัยเก็บทุกคำมาคิดและเริ่มไล่เรียงปฏิปต่อเรื่องราว ข้อวัดไม่เคยขาดเรื่องทำผิดไม่เคยทำถ้าพอขึ้นไปนั่งบนหลุมศพ ท่านเจ้าอาวาส ก็พาไปขอขมาซะแล้ว แล้วนี่มันเรื่องอะไรล่ะ ที่ทำให้วิญญาณของพระรูปนี้ตามหลอกหลอนเขาไม่หยุดหย่อนเลย นั่นทำให้พระชัยเริ่มตามหาเรื่องราวของพระรูปนี้ว่าท่านเป็นใคร มีความเป็นมาอย่างไร แล้วทำไมจึงไม่เผา ทำไมต้องฝัง อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ไม่ยอมไปผุดไปเกิด แล้วคำว่ากรรมผูกพัน นั้นคืออะไรกันแน่ พระชัยตามหาเรื่องราวของพระรูปนี้จากชาวบ้านในหมู่บ้าน และหมู่บ้านข้างเคียง แต่หาเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นปริศนามากขึ้น ไม่มีใครพูดถึง ไม่มีใครรู้ บางคนทำท่าเหมือนรู้ แต่ก็ไม่อยากจะพูด เหมือนเรื่องนี้เป็นเรื่องต้องห้ามของหมู่บ้านก็ว่าได้ แต่ความพยายามที่ดูเหมือนกำลังจะสิ้นหวังก็ได้รับการตอบกลับ ชัยเล่าว่าในเวลาที่เหมือนจะหมดหวังของเขาก็ได้เจอกับยายคนหนึ่งในหมู่บ้านข้างเคียง คุยไปคุยมาก็ได้คำตอบที่ตามหามาหลายวัน หญิงชราเล่าว่าที่ทำให้เธอต้องออกมาอยู่ตรงนี้ห่างไกลบ้านเดิมก็เพราะสาเหตุจากเรื่องนี้เนี่ยแหละ หลายสิบปีก่อนนู้น ตั้งแต่ยายยังเป็นสาวๆ มีพระมาจากต่างถิ่นสองรูป ท่านธุดงค์มาแล้วก็เจอกับวัดวัดนี้ ซึ่งสมัยนั้นจะเรียกว่าวัดก็ยังไม่ได้หรอก ต้องเรียกว่าสถานปฏิบัติธรรม พระทั้งสองรูปขยันขันแข็ง ทั้งพัฒนาวัด ปฏิบัติข้อวัดไม่เคยขาดตกบกพร่อง วิปัสสนาธุระตลอดไม่เคยขาด จนสถานปฏิบัติธรรมมีชื่อเสียง ญาติโยมไปมาหาสู่ เข้าวัดปฏิบัติธรรม ชื่อเสียงของท่านเป็นที่ยกย่องไปทั่ว7บ้าน8ตำบล จนไปเข้าหูครูเฟื่อง ครูเฟื่องเป็นหมอผีรักษาชาวบ้าน ใครเจ็บไข้ได้ป่วยหมอเฟื่อง เป่ากระหม่อมทีเดียวก็หาย ผีที่ไหนว่าเฮี้ยนหนัก แค่พูดชื่อหมอเฟื่อง ผีก็ออกเลย ใครถูกคุณไสยมนต์ดำ เสน่ห์ แกเป่าทีเดียวของหลุดหมด ตั้งแต่พระสองรูปนี้เข้ามาในหมู่บ้าน ท่านก็รักษาคนด้วยหม้อต้มสมุนไพร ใครผีเข้าท่านก็ช่วยรักษาจนหาย ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาครูเฟื่องลดน้อยถอยลง ทำให้แกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ด้วยเป็นพระหนุ่มหน้าตาดีมีความรู้เก่งเป็นธรรมดาที่จะมีมารผจญ ไม่นานก็มีผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่งมาติดพัน ตักบาตรอาหารไม่เคยขาด เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมไม่เคยหายแต่ท่านก็ไม่เล่นด้วยมุ่งแต่ธรรม สุดท้ายเมื่อไม่ได้ด้วยเสน่ห์เธอก็หลงผิดไปใช้มนต์คาถา ผู้หญิงคนนั้นใช้น้ำมันพรายแกล้งแต้มเข้าที่บาตรพระตอนใส่บาตรหวังให้ท่านนั้นพิศวาสในตัวแล้วสึกออกมาอยู่ร่วมกัน แต่จนแล้วจนรอดทุกอย่างก็กลับตาลปัตร พระท่านไม่ได้หลงในมนต์เสน่ห์แต่อย่างใด กลายเป็นว่าท่านวิปลาสเที่ยวออกหาสัตว์น้อยใหญ่กินเป็นอาหาร ไม่เว้นแม้แต่เนื้องู เล่ามาถึงตรงนี้ยายแกก็ร้องไห้ไปสะอื้นไป หลังจากนั้นครูเฟื่องก็เอาเรื่องนี้มากล่าวร้ายพระท่าน พยายามขับไสไล่ส่งทุกทางให้ร้ายทุกวิธี แต่ก็ไม่อาจทำให้ท่านละผ้าเหลืองไปได้ คุณยายเล่ามาถึงตรงนี้ก็หยุดไปครู่หนึ่ง ก่อนจะบอกว่า สุดท้ายหมอเฟื่องก็ทำให้ท่านตายจนได้ ส่วนผู้หญิงคนนั้นเธอก็หายไปเลย เล่าจบแกก็ลุกขึ้น แล้วพระชัยก็หลับไป ถึงตรงนี้ชัยเล่าต่อไปว่าอันนี้พวกมึงจะเชื่อ หรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร กูรู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่ชาวบ้านมาเขย่าแขนกู เรียกหลวงพี่หลวงพี่ ตื่นตื่นตื่น หลวงพี่ทำไมไม่ไปจำวัดมานอนเอาอะไรตรงนี้เนี่ย ตอนนั้นพระชัยงัวเงียขึ้น แล้วก็มองทางซ้ายมองทางขวา ก็เห็นว่าจะมืดค่ำแล้วก็ลุกขึ้นยืนมองไปรอบๆก็เห็นมีชาวบ้านอยู่ 2-3 คน หลวงพี่ หลวงพี่มานอนอะไรที่บ้านร้างนี้ วัยรุ่นคนหนึ่งถามอีกคนหนึ่งก็ดึงแขนบอกว่าไปเหอะ ผีบ้านนี้ดุชิบหาย จบคำพูด พระชัยหันหลังกลับไปมองบ้านหลังเมื่อสักครู่นี้ที่คุณยายอยู่ ตอนนี้ มันเป็นเพียง บ้านไม้ผุผุพังพัง ชัยเล่าว่าตอนนั้นใจนี่ตกไปที่ตีนเลยอยากจะวิ่งแต่มันก็วิ่งไม่ออก อยากจะออกจากตรงนั้นแต่ไอตัวที่รออยู่ที่วัดมันก็น่ากลัว พระชัยทำใจอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะเดินเข้าไปในบ้านร้าง พร้อมกับท่อง สัตเพสัตตา พอเดินเข้าไปในบ้าน มันเป็นบ้านโล่งๆไม่มีอะไรเลย มีเพียงหิ้งสองหิ้งเก่าๆ ห้อยอยู่ จะตกแหลไม่ตกแหล อันหนึ่งน่าจะเป็นหิ้งพระ และมีอีกอันอยู่ต่ำกว่า มีรูปภาพเก่าๆวางนอนอยู่ในหิ้ง เมื่อพระชัยหยิบออกมาดูแค่นั้นแหละ แทบล้มทั้งยืน นี่มันยายที่คุยกับพระชัย จังหวะนั้นจะอาบัติกฎใดก็ช่างเถอะ พระชัยวิ่งแหกปากโวยวายสติหลุดไปแล้ว มารู้สึกตัวอีกที ก็ไปอยู่ในโบสถ์วัดอีกหมู่บ้าน ต้องให้ชาวบ้านขับรถไปส่งที่วัดเอา ที่วัดก็เป็นห่วงหายไปทั้งวันไม่ได้บอกใคร เช้าเจ้าอาวาสก็เรียกสอบ พระชัยก็เล่าไปตามที่ประสบพบเจอมา เจ้าอาวาสยิ้มอ่อนๆ จากนั้นก็บอกว่า
แล้วรู้ไหมว่าบ้านหมอเฟื่องอยู่ที่ไหน
พระชัยตอบว่ายังไม่รู้ครับ เจ้าอาวาสพูดว่า
ไปทำธุระของพระเถอะ แล้วเสร็จค่อยมาปลงอาบัติทีเดียว ไปตามหาคำตอบของพระ ไปตามหากรรมผูกพันของพระ ให้พระยึดพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ จะไม่มีสิ่งใดๆทำร้ายพระได้เลย
หลังฉันเช้าเสร็จ พระชัยออกจากวัดไปตามหาบ้านครูเฟื่อง พระชัยถามหาบ้านครูเฟื่อง ไม่นานก็เจอกับผู้ที่รู้จักบ้านของครูเฟื่อง พระจะไปทำอะไรล่ะ ที่นั่นตอนนี้ไม่มีอะไรหรอก แต่ถ้าพระจะไปก็ตกไปทางนี้แหละ ผ่านบ้านหลังนั้นไปก็จะถึงแล้ว ชาวบ้านตอบ พระชัยเดินไปจนถึงบ้านเก่าๆผุพังหลังหนึ่ง เมื่อไปถึงหน้าบ้าน พระชัยก็แทบจะร้องไห้ออกมา พระชัยเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น กวาดสายตาไปรอบๆ ร่องรอยของบ้านหลังนี้ ที่เคยมีการเล่นคุณไสยมนต์คาถาต่างๆ ชั้นวางธูปเทียน ขัน บาตร แล้วก็ต้องไปสะดุ้งเข้ากับป้ายชื่อเขียนด้วยลายมืออันใหญ่ ครูเฟื่อง จุด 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 พระชัยเข้าใจทุกอย่าง ทำไมต้องเป็นเขาที่พบเจอกับผีตนนี้ พระชัยกลับวัดด้วยความรู้สึกสับสนมึนงงไปหมด เข้าไปกราบที่ตักของเจ้าอาวาสร้องไห้ไม่เป็นภาษา กว่าจะสงบสติอารมณ์ได้ก็ครู่ใหญ่ๆ เมื่อได้สติ พระชัยถามเจ้าอาวาส หลวงพ่อรู้เรื่องทุกอย่างมาตั้งแต่ต้นใช่ไหมครับ เจ้าอาวาสยิ้มอ่อนๆแล้วตอบว่า กรรมผูกพัน คนที่ต้องแก้ต้องเป็นคนผูก พระชัยพูดขึ้นว่า หลวงพ่อรู้มาตั้งแต่ต้น เรื่องที่ผมทำไมต้องถูกผีตนนี้ตามหลอก ผมเป็นใคร ครูเฟื่องกับผมและผีตนนั้นทำไมจึงเป็นกรรมผูกพัน พระชัยพูดไปสะอื้นไปหลวงพ่อครับ ตาผมทำอะไรลงไปครับ หลวงพ่อบอกผมได้ไหมครับ พระชัยถามเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสไม่ตอบสิ่งใดๆ มีแต่รอยยิ้มแห่งความเมตตาอันอ่อนโยนตอบกลับให้แก่พระชัย เจ้าอาวาสพาพระชัยในฐานะของหลานชายแท้ๆของครูเฟื่อง มาขอขมาต่อหน้าหลุมศพของพระรูปนั้น ระหว่างการขอขมากรรมต่อกัน พระชัยเปรียบเสมือนตัวแทนของครอบครัวที่มาขอขมา ระหว่างที่พิธีกรรมกำลังดำเนินอยู่นั้น พระขอขมากรรม กรรมใดๆก็ตามที่ครอบครัวของพระได้ก่อ พระขอขมาต่อกรรมนี้ จู่ๆถาดที่ใส่ถ้วยอาหารคาวหวานที่ใช้ในการขอขมา ดอกไม้ธูปเทียนทั้งหลาย ต่างคว่ำลงมาต่อหน้าต่อตาทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ พร้อมเสียงเย็นเยียบช้าๆ เน้นๆ หนักๆที่ข้างหู ที่มีเพียงพระชัยเท่านั้นที่ได้ยิน
กูไม่เอา
พระชัยมองไปรอบๆตัว ขนลุกตั้งแต่หัวจดปลายเท้า เรื่องราวคงยังไม่จบสิ้น เวรกรรมที่บรรพบุรุษได้ก่อไว้ สุดท้ายพระชัยต้องเป็นผู้แก้ไขมัน ทำไมการขอขมากรรมครั้งนี้จึงไม่ได้รับการอโหสิกรรม ทำไมถาดจึงคว่ำ ทำไมวิญญาณพระตนนั้นจึงไม่ยอมรับการขอขมา ทำไมศพถึงเผาไม่ได้ ทำไมครูเฟื่องต้องใส่ร้ายพระรูปนั้น ยายคนนั้นคือใคร เหตุใดเจ้าอาวาสจึงบอกว่าไม่มีฤกษ์สึก และทำไมพระชัยจึงต้องเข้ามายังวัดนี้ ท่านเจ้าอาวาสนั้นเป็นใคร ทุกอย่างจะถูกคลี่คลายปมทั้งหมดในบทสรุปของจุดเริ่มต้นเรื่องนี้ อโหสิกรรม เผาผี ดูจบแล้วถ้าชอบกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ